โรบินพวกเรามาช่วยเธอแล้วพูดมาเถอะว่าเธอน่ะอยากจะมีชีวิตอยู่นะโรบิน <laughs> ถ้ามึงมีสภาพเป็นอย่างนี้กูอยากตาย สวัสดีครับทุกคนหมวกเบี้ยวอะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการ์ตูนวันพีซเนี่ยเป็นการ์ตูนที่แบบดังมากภาพต่างๆนานาของวันพีซเนี่ยเคยถูกใช้เอาไปเป็นมีมบ้างเป็นภาพล้อเลียนเป็นแคปชั่นตลกปกฮาเยอะแยะต่างๆมากมายนะเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าภาพมีมวันพีซเนี่ยครับมันจะมีอะไรแบบฮาๆสักแค่ไหนคนแบบส่งมาเยอะนะเป็นร้อยภาพเลยนะวันนี้จะดูหมดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวฆ่าทิ้งเลยดีไหมทำไมโซโลหน้าเป็นคิสรุอ่ะไอ้หน้าคิสรุนี่ก็มีมยอดฮิตเหมือนกันนะวิชาสามดาบ เฮ้ยท่าได้ว่ะเขาคาบดาบด้วยโอ้เขาที่สุดยอดมากเลยตัวอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจงงกูรู้แล้วหมายถึงอะไร งงตั้งนานคือไอ้ภาพข่าวเนี่ยครับตัวแอนิเมชันที่เขาทำมาเนี่ยมันเหมือนโซโลเว้ยมันเหน็บดาบแล้วก็มีผ้าคาดเอวสีเขียวโอ้ยดูตั้งนานไม่รู้ว่าคืออะไรอาหารวันนี้น่ะเหรอไม่ผัดลอตเตอรี่ให้กินกระบุญแล้วซันจิบ่นเพื่อนว่าโดนหวยแดกอะไรอย่างงี้เหรอผลปีศาจ GPS นะควรที่จะให้โซโลกินอย่างยิ่งนะครับข้าจะให้ทุกอย่างที่ท่านต้องการพังละทำไมโซโลหน้าอย่างนั้นน่ะ ฮิโยริเขาให้อะไรโซโลอะครับ ไม่รู้เลยอะครับทุกคนบอกหน่อยได้ไหมอะครับ <laughs> ทำไมเด็กสมัยนี้ทะลึ่งตึงตังจังพลเรือเอกหลังจากเกษียณแล้วงี้เหรอมีอาไคนุนะครับคิสรุเป็น PPAP ว่ะส่วนอาโอคินี่คือตัวอะไรเนี่ย อาโอคิเหมือนกับยังกำลังเมาอยู่นั่นน่ะอ๋อเผ่ามังกรฟ้า ถึงว่าทำอะไรเขาไม่ได้สักทีอำนาจได้เยอะเหลือเกินคาดีๆหน่อยสิใครมันช่างบรรเจิดในการทำภาพขึ้นมาวะเนี่ย เฮ้ยชีวิตแล้วใครไปขี่ลุงเขาวะน่ะดูยศแล้วดูหมวกที่ใส่ ชีวิต นี่คืออะไรอ่ะสามพลเอกเหรอพลเอกคิวราพลเอกอาคาปยุพลเอกอาโอปวิทคิสรุเฮ้ยภาพตัดต่อปะเนี่ยทำไมหน้าเหมือนจังอ่ะหรือว่าเขาคอสเพย์อ่ะคือหน้าเขาดูโทรมๆแต่หน้าเขาได้มากเลยนะเหมือนคิสรุมากเลยนะ <laughs> อันโทนี่ ซันจิหมายถึงอะไรเหรออันโทนี่เนี่ยโอ้ยตายแล้ว มังกี้ดีดากอนกูกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยนัก cast ชื่อดังของวันพีซมีโซโลนะครับอุ้ยมีนามิวิทำไมนามิสวยจังอ่ะ มีโรบินด้วยเหรอแต่คือ อาใครรู้กูก็ยังเป็นคนนี้อยู่เหมือนเดิมเนี่ยแพ้ยุงแพ้เมียแพ้ทางครับครับอะไรอะลูฟี่ father อ๋อลูฟี่พ่อเป็นดากอนซันจิ father โซโล father ทำไมพ่อของโซโลเป็นเจ้าหนี้เหรอเถียงกันอยู่ได้ใครคือลูกเรือคนที่10เอากูไปแทนไหมล่ะคนที่10แล้วมึงคือใครล่ะเนี่ย ชุดโดฟามิงโก้หน้าคิซารุ ตัวอะไรกันแน่เนี่ยนี่คือตอนพิเศษเว้ยอย่าคิดทำอะไรเชียวหน้าคิซารุโอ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 ก็อดอุซบ และแล้วเขาก็ปรากฏตัวขึ้น ฉันมาที่นี่เพื่อถามทาง เสีย feel หมดเวน เขามีแต่มาหยุดสงครามให้นี่มาถามทาง <laughs> นี่อะไรอะเกียร์สี่ร่างแตงโมแมนอะเคยได้ยินแต่สเน็กแมนนี่ <laughs> แตงโมแมนก็มาวะเด็กติดวันพีชเครียดปล่อยฮาคิราชันใส่คนในบ้าน <laughs> ข่าวบ้าเลยวะเนี่ย ข่าวบ้าเลยวะเนี่ยโอ้ย ล้างสมองจริงๆเลยกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในสงครามมารินฟอร์ด คนที่ยืนเผชิญหน้าต่อกองทัพเรือทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือ เอ็ดเวิร์ดมาดาระ กูว่านะ มารินฟอร์ดแม่งเละ มาดาระแม่งร่างสัมภเวสีคืนชีพด้วย <laughs> พลเอกก็พลเอกเละชมหน้าของจักรพรรดิคนที่ห้าทำไมลูฟี่หน้ากูเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไมลูฟี่หน้าเยินอย่างนั้นนะทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอทาฟาก้าดีวอเตอร์ทีส เอาลอมาฟิวชั่นกับทีสเงี้ยเหรอหน้าทุเรศว่ะปล่อยให้ลอเป็นลออย่างเดิมมาดีแล้วแม่
ลูกผู้ชายเขาไม่ร้องไห้กันหรอกนะลูฟี่แต่ว่าแชงแขนเป็นฟอแขนเป็นฟอก็ขอเป็นแฟนพามโรบินพวกเรามาช่วยเธอแล้วพูดมาเถอะว่าเธอน่ะอยากจะมีชีวิตอยู่นะโรบิน <laughs> ถ้ามึงมีสภาพเป็นอย่างนี้กูอยากตาย
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับภาพมีมของวันพีซนะก็มีอันที่แบบแปลกๆหลายอันเนี่ยมันก็แบบตลกอ่ะ <laughs> จริงๆมันมีอันที่แบบมันตลกแล้วมันเป็นตลกแบบสุ่มเสี่ยงสองแง่สองง่ามอ่ะผมก็เลยเอาไปลงคลิปไม่ได้นะจะเป็นแบบฮาทะลึ่งนะครับฮาแบบสองแง่สองง่ามฮาแบบสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับก็ไม่สามารถที่จะลงคลิปได้นะก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะขอเป็นภาพมีมวันพันแมนต่อแล้วกันนะครับวันพันแมนเนี่ยของเฮียไซตามะของเราผมก็เห็นว่ามีมไซตามะเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงไปในเพจ Facebook นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะส่งภาพมีมฮาๆของวันพันแมนนะครับของเฮียไซตามะเราหรือตัวละครอะไรก็ได้นะผมในการ์ตูนเรื่องวันพันแมนนะก็สามารถส่งมาได้เช่นเคยนะครับเดี๋ยวมาดูมีมอะไรตลกๆแล้วกันนะและจากที่ดูภาพมีมในคลิปนี้ไปชอบอันไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะบ๊ายบาย